เมตาNews ครบสดทุกข่าว เปิดตัวสุดปัง SUPER BOOSTER SERUM SEYA MIYA พีท ทองเจือปลื้มสองทายาทเซย่า มิย่าจับธุรกิจความงาม เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับ SUPER BOOSTER SERUM SEYA MIYA ผลิตภัณฑ์เซรั่มเข้มข้นบำรุงผิวหน้าสูตรขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ ของสองสาวทายาทคนบันเทิงเซย่า ณิชฏา และมิย่า พิชชา ลูกสาวคนสวยของนักแสดงรุ่นใหญ่พีท ทองเจือ และภรรยาเจงวิไลลักษณ์ นอกจากแววศิลปินจะล้นเหลือแล้วยังหันมาจับธุรกิจความงาม SUPER BOOSTER SERUM SEYA MIYA เซรั่มสะกดใจที่ใครๆก็ไม่อาจละสายตา ณ ห้องพีโอนี่โรงแรม ที เค พาเลซ โฮเทลค่ะ
ค่ะก็เรามาเปิดตัวเซรั่มเซย่ามิยา Super Booster Serum นะคะ เป็นเซรั่มของเซย่ากับมิยาเองเลยนะคะทุกคนใช่
ค่ะ แล้วก็มาฉลองยอด สองหมื่น ขวดด้วยค่ะในตัว
ค่ะ
<chuckles> ค่ะก็ดีใจอยู่แล้วค่ะ ดีใจมากๆเลย เพราะว่าที่แรกเราอะอยากให้มันถึง สองหมื่น อยู่แล้ว แต่ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบเร็วขนาดนี้เพราะว่าอันนี้ยังไม่ถึง
เร็วขนาดนี้ค่ะใช่
สาม อาทิตย์เลยค่ะ ก็ได้ สองหมื่น แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆเกือบปีนะคะ ที่เราแบบผลิต
develop ใช่ค่ะ
ใช่ ที่เราแบบ develop มาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเราอยากให้สูตรมันดีที่สุดจริงๆ ถึงจะออกมา เด่นของเราเลยก็จะเป็นเหมือนใช้ตัวเดียวจบค่ะ ก็คือหน้าใส แล้วก็แบบลดรอยค่ะ แล้วก็ทำให้หน้าแบบหน้าตึงด้วยหน้าเด็กขึ้นค่ะ
ลดรอยสิวใช่ ก็จริงๆแล้วพวกเรานะคะก็อยากทำแบบว่า Product ที่จะเหมือนรวมทุกๆสกินแคร์เหมือนใช้ได้แบบขวดเดียวจบอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าพวกเราก็แบบหลาย step มากเมื่อก่อนแบบกว่าเป็นชั่วโมงกว่าจะได้นอนอะไรเงี้ยค่ะแล้วอันนี้ก็คือแบบเข้มข้นมากๆแล้วก็อยากแล้วก็อยากทำ Product ที่แบบว่าสามารถราคาแตะได้แบบว่าทุกคนสามารถซื้อได้แล้วก็ใช้ได้แล้วก็เป็นเอ่อเป็น quality counter brand เลยค่ะใช่ค่ะผลลัพธ์จริงๆก็เนี่ยค่ะอย่างมิย่าเลยค่ะคนนี้เลยที่ใช้ก็คือตอนแรกน้องคือแพ้แบบแพ้แพ้เครื่องสำอางค่ะแพ้แบบรองพื้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบสิวขึ้นเยอะมากหนูตกใจมากเลยสิวเวอะเยอะมากๆเลย
ค่ะ ไม่เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนเลยค่ะ
ใช่ค่ะแบบเต็มหน้าเลยค่ะแล้วพอเออเราก็ตอนนั้นเรากำลัง develop เอ่อเซรั่มอยู่ค่ะแล้วก็ให้น้องลองใช้หน้าก็เลยแบบใสขึ้นมาแล้วก็ผิวขาวขึ้นด้วยแล้วก็สิวก็หายด้วยค่ะรอยสิวก็ไม่มีเลยค่ะ
Ingredient หลักเลยเนี่ยจะเป็นตัวเอ่อดอกบาซัตก้านะครับ อันนี้นำเข้าจากฝรั่งเศสนะครับ มีสาหร่ายสีน้ำตาลนะครับนำเข้าจากอเมริกานะฮะ นอกจากนี้ก็จะมีส่วนประกอบอื่นๆอีกที่เรานำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นส่วนผสมที่ทำให้ผิวเนี่ยเอ่อกระจ่างใสขึ้นนะครับ ช่วยลดรอยดำนะครับฝ้ากระได้ นอกจากนี้สิวเนี่ยก็เป็นเรื่องหลักเลยนะครับที่เหมือนเอ่อจะเห็นผลได้เร็วมากนะครับ ภายในไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็จะเห็นผลเรื่องสิวเนี่ยเด่นมาก นอกจากนี้ก็จะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นและก็ริ้วรอยได้ด้วยครับ เอ่อเรามีทั้งทีมตัวแทนนะครับ ทีมตัวแทนขายด้วย แล้วก็มีการทำตลาดทั้งออนไลน์ออฟไลน์ทั้งหมดเลยทุกช่องทางนะครับ ทั้งโซเชียลทุกช่องทางเลย Facebook Instagram TikTok นะครับ
เราก็อยากที่จะเอ่อให้มีตัวแทนมาสมัครเยอะขึ้นค่ะ แล้วก็อยากให้อ่าต่อไปเลยเป็นแสนขวดเลยค่ะคราวคราวหน้านะคะ เป็นการ celebration นะคะใช่ค่ะ
ลูกค้าต่างประเทศค่ะ ที่เหมือนแบบเป็นคนไทยอยู่ต่างประเทศอย่างนี้ก็รับของเราไปขายเหมือนกันค่ะใช่
ใช่ค่ะ ทางยุโรปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เริ่มมีแล้วก็พวกประเทศเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยค่ะใช่เซรั่มของเรานี่ไม่มีสารเคมีเลยค่ะ
ครับ
คืออันนี้คือต้องบอกตรงๆว่าหนูกับพี่เซย่าคือเราจะไม่กล้าใช้ใช่
กลัวค่ะ ใช
ไม่กล้าใช้อะไรที่เป็นสารเคมีค่ะ
่
ก็คือ
อยากให้แบบสกัดจากธรรมชาติ
อันนี้เรา ใช่
ก็อยากเชิญชวนนะคะเอิ่มเด็กๆรุ่นใหม่นะคะ อายุเท่าพวกหนูนะคะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะคะ ให้แบบว่ามาเริ่มทำธุรกิจ แล้วก็เหมือนสร้างรายได้พิเศษให้กับตัวเองค่ะ เหมือนเราอยากให้แบบว่ามาสมัครเป็นเอ่อเป็นตัวแทนค่ะ แล้วก็ได้ทุกวัยเลยค่ะ จริงๆแล้วได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ สมัครเป็นตัวแทนค่ะ ใช่ค่ะ สามารถสมัครได้ทางเอ่อ Facebook Page นะคะ เซย่า มิย่า เซรั่มนะคะ แล้วก็มีเอ่อ ไลน์ แอด แอท เซย่าขีดมิย่าภาษาอังกฤษค่ะ
Meta News ครบสบทุกข่าว